สาธุเด้อ ขอให้เปิดตัวเลข3ตัว2ตัวและ3ตัวเด้อของเลขลาวและเลขไทยเด้อมื้อนี้ ขอให้เป็นเลขไทย เขาเลขไทย3ตัวคักๆเด้อ เลขลาวนี่ก็ขอให้เขาทั้งบนทั้งล่าง ขอให้เขาขอให้เปิดเด้อ พระภูมิเจ้าที่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ด้วยอำนาจบุญบารมีของลูกลูกขอ เบิกโชคเบิกลาภ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธัง ขอให้เปิดตัวเลข ที่เป็นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับ ขอให้เป็นตัวเลขด้วยเถิดสาธุ อ่ะลองเบิ่งแม่ งวดนี้มันสิให้บ่ เอามองได้ล่ะ
ปักเลย
เอาตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ในต้นสักนี่เนาะ แม่สิถ่ายไว้อยู่บ่ อ่ะ ถ่ายตัวนี้ก็ได้ ถ่ายซูมใกล้ๆก็ได้เด้อ ถ่ายเป็นหลักฐานแม่ดู ลูกได้ห้างได้มีเบิดนี้บ่สิเด้อตัว เออยังไม่ชัดเดี๋ยวให้เห็นชัดๆ เสร็จแล้ว โอ้ยปวดเดียว โมดูโลโลโล เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาขวดนึงก็ได้ถือไว้เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนได้ เบิ่ง อุทิศบุญให้เพิ่นซะก่อนเปิดให้จังแล้ว สาธุ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้า1,001บริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์ยานานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานิสัยได้กระทำทารุณด้วยกายวาจาใจ ฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทาเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศีพยมพระการจตุโลกบาลทั้งสี่คุธานาคีกินนรีกินนราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้นาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพยาคนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้ผลอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจอ่อนอ่อนสำเร็จญาณานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีสาธุ <coughs> ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ภพภูมิเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านจงมาอำนวยอวยพร ให้ข้าพเจ้าแม่บ้าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไป มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเป็นเลิศมีกำลังทรัพย์ที่มั่นคง มีกำลังจิตที่เข้มแข็งขอให้รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะสำเร็จในทุกๆด้านด้วยนะโมพุทธายะสาธุ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่หรือยังอยู่สังขาตังโลกวิทูหากอยู่แล้วขอให้ท่านจงมาเป็นสื่อกลางและเป็นพยานนำพาบุญกุศลของข้าพเจ้าไปส่งตามอธิษฐานไว้ด้วยเถิดสาธุ มาเด้อพระภูมิเจ้าที่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกองค์ทุกตนทุกท่านที่ปกปักรักษาณผืน แผ่นดินแห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้สำนักงานตรวจบัญชีแห่งนี้ขอให้ท่านจงมารับเอากุศลผลบุญที่ลูกได้อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้ในทุกๆวัน ขอให้ท่านจงมาอำนวยอวยพรเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดดวงชะตาให้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขทุกอย่างทุกประการสาธุขอให้เปิดโชคเปิดลาภเห็นตัวเลข เปิดโชคเลข2ตัวและ3ตัวทั้งลาวและไทยด้วยเถิด อ่ะให้แม่บ้านเนี่ย ขึ้นหน่อยก่อนไม่ดีกว่า ขึ้นหรือยังเนี่ย อ้าว แม่ ทำไมมันตรงกับเลขนั้นเลย เดี๋ยวมีเลขอยู่ในใจอยู่เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าออกมาอีกตัวหนึ่งตรงกันเป๊ะเลย ฮะ ได้ยัง เอา
กำลังเธอเบิ่งน้ำ
จุดอะไรคนวะ โอ้ยวันนี้เจอ
มันแนมมาก สองคนเห็นยังล่อ
เดี๋ยว
พี่เดนขึ้นหรือบ่
มาเปิดการมองเห็นให้แม่บ้านเกิน
ขึ้นหรือบ่
ไอ้มาเปิด
อุ้ย37ไปเจออยู่ที่
กันมองเห็นให้เพิ่น
376 6เลยเนาะ
ตัวเดิมนะแจ๊ด
ฮะ
เลขนะเลขนายก
อ่า
เลขหลวงปู่ แสง
376
ใช่ไหม
ใช่
มันยังไม่ชัดเลยดูดีๆมันเป็นเลขที่ตรงกับผมไหม
แน่นอน
เดี๋ยวนะถ้าออกมาก่อนแล้วจะบอก ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ย
6
นี่
อืม
376ค่ะ
โอ้ยเอาเขาแล้วละแม่เขาแล้ว
เพิ่นย้ำให้แล้วเนาะ
ทำเขาแล้ว
ย้ำให้แล้วนะคะ
376 เล่าแรงพร้อม เปรี้ยวดี จ้า
จ้ะ